อีกหนึ่งประเด็นในวงการมวยนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะทางฝั่งกัมพูชาหลายคนมีการแชร์ข้อมูลแล้วก็เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ครับทางกัมพูชาเนี่ยเขามีการเปิดขอเรี่ยไรเงินนะครับตั้งเป้าเนี่ยก็คือ33 ล้าน นะครับเกี่ยวกับการแข่งขันซีเกมส์2023 ที่จะถึงนี้โดยกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพปรากฏว่าล่าสุดครับยอดเนี่ยหลายคนบอกเห็นแล้วก็ปาดเหงื่อเหมือนกันนะครับอย่างที่เราทราบกันว่ามีเรื่องราวให้พูดถึงอย่างมากนะครับหลากหลายเรื่องราวในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์2023 ที่จะเกิดขึ้นที่กัมพูชาซึ่งเขาเป็นเจ้าภาพนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งกัมพูชามีการปรับเปลี่ยนเกมการแข่งขันนะครับออกกฎแบบแปลกๆขึ้นมาในกีฬาหลายๆชนิดครับซึ่งที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักก็คือกีฬามวยไทยที่กัมพูชาเขาดันไปเปลี่ยนชื่อเป็นกุนขแมร์ จนเมื่อไม่นานมานี้ครับมีรายงานเรื่องกุนขแมร์ว่าจะสามารถจัดแข่งขันได้หรือไม่เนื่องจากอาจมีชาติที่ตอบตกลงเข้าแข่งขันไม่ถึง4ชาติ4ประเทศ ได้แก่เมียนมาสปป.ลาวและกัมพูชาแค่3ประเทศครับเหมือนว่าตามกฎเนี่ยจะต้อง4ประเทศขึ้นไป อีกทั้งยังมีการแจ้งไปว่าจะบรรจุกีฬาดังกล่าวไม่ครบ12เดือนก่อนจัดแข่งขันกับมนตรีซีเกมอีกด้วย ในเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าล่าสุดในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของซีเกมส์2023 ทางฝั่งกัมพูชาเปิดช่องทางสำหรับบริจาคเงินให้กับกัมพูชาครับโดยมีข้อความระบุนะครับบอกว่านักกีฬาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้โดยลำพัง พวกเขาต้องการกำลังใจจากครอบครัวเพื่อนและโดยเฉพาะชาวกัมพูชาที่อยู่ร่วมชาติเดียวกันเพื่อสนับสนุนพวกเขาให้ได้รับชัยชนะและประสบความสำเร็จเพื่อชาติของเรา คุณสามารถมอบอำนาจให้นักกีฬากัมพูชาด้วยการบริจาคเงิน นอกจากนี้นะครับตามรายงานข่าวในระบุว่าเป้าหมายที่กัมพูชาตั้งไว้เนี่ยอยู่ที่ราวๆ1ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ33ล้านบาท แต่ผู้บริจาคล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงประมาณบ่าย 2มีเพียง 2,381 เหรียญสหรัฐหรือแค่ 800,000 บาทเท่านั้นครับนี่ ขณะอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าการแข่งขันซีเกมครั้งที่32ที่กรุงพนมเปญกัมพูชานะครับจะถูกจัดขึ้นระหว่างวันที่5ถึง17พฤษภาคม 66ซึ่งถ้านับวันเวลาแล้วเนี่ยก็จะพบว่ากัมพูชาเนี่ยมีเวลาอีก2เดือนกว่าๆที่ทางเจ้าภาพซีเกม2023เนี่ยจะได้รับเงินตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทางกัมพูชานะครับในการจัดซีเกม2023ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนชื่อหลายกีฬาทั้งกติกาเกณฑ์ต่างๆก็จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ครับ